Orange is the new black นะคะ คันนี้เลยค่ะ ปอมมี Ford Ranger Sport คันนี้นะคะ ขับสี่ค่ะ คือเป็นรถที่เท่มากนะคะ แต่งยังไงก็เท่ เพราะว่าเครื่องยนต์อะแต่ที่แรงๆก็คือเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ และที่สำคัญคันนี้ลุยน้ำได้นะ สังเกตจากตรงนี้ แปดสิบ เซนค่ะ เป็นอย่างน้อยเลยนะคะ Ford ร่วมกับ Victor ค่ะ เป็นชุดแต่ง Victor เท่ๆเลย นี่นะคะ ไฟหน้าก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นรูปเตียตัว C แคมอย่างนี้นะคะ และนี่ค่ะไฟ แอล ยู เอ็กซ์ Lamp และนี่เป็นไฟ แอล อี ดี สาม ดวงแบบนี้แน่นอนค่ะ เปลี่ยนสีได้เช่นเคยนะคะ กระจังหน้าแบบนี้ปอมบอกแล้วใช่ไหมว่า Orange is the new black ก็คือดำและส้มรวมกันยังไงก็เท่ค่ะ คันนี้นะปอมแถมนี่ด้วยค่ะ ตัวม้าตัวนี้นะคะ ม้าสีทองแบบนี้เลือกได้นะ มีสีแดงสีเงินด้วยแต่ว่าสีทองคันนี้ลูกค้าบอกว่ามันเข้ากันมากค่ะ และแน่นอนค่ะตัวอักษร Ranger แบบนี้นะสีดำเงาตัดกับสีส้มด้านๆแบบนี้เท่สุดๆเลยใช่ไหมคะ ดูกระจังหน้าแบบนี้นี่ใช้งานได้จริงนะ ก็คือเป็นระบายอากาศได้ดีนะคะ และก็ลึกสามารถระบายความร้อนได้มากๆเลยค่ะ ห้องโดยสารเย็นเร็วแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ ปอมจะชอบพูดเรื่องไฟตัดหมอกใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายมันก็จะไปทางซ้ายกับเรานะคะ ไปขวาก็ไปทางขวากับเรานะคะ คันนี้ยังคงเอกลักษณ์ให้ให้อยู่เช่นเคยนะคะ และแน่นอนค่ะ ชุดแต่งทั้งทีต้องมีขอบล้อแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นเลือกเป็นรอยหยักค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นรอยหยักมา เพราะว่ามันเข้ากับตัวรถและทำให้รถเท่มากๆนะคะ ล้อแบบนี้ค่ะอ่ะ ล้อแม็กแบบนี้นะ ดูสิมีดาวด้วย อันนี้คือเป็น test ลูกค้าซึ่ง test ดีมากนะคะทำนอกจากมีมีดาวแบบนี้นะคะ ล้อแม็กขนาดนี้นะก็จะเป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ นุ่มหนึบแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับคอยสปริง แล้วก็เบื้องล่างอิสระปีกนกสองชั้น คอยสปริง แล้วก็เหล็กกันโคลงเช่นเคยค่ะทำให้ขับแน่นหนึบนะคะ ตรงนี้นะคะไม่ได้มาเท่ๆอย่างเดียวนะ ระบายความร้อนได้จริงนะคะ ไม่ได้ติดหลอกแต่อย่างใดนะคะ กระจกข้างแน่นอนค่ะ เอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ต้องมีไฟข้างไฟเลี้ยวนะคะทำให้การขับขี่ของเราง่ายขึ้น รถข้างๆก็เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ กระจกข้างใหญ่แบบนี้นะคะผมชอบมากๆเลยวิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อ ขาดไม่ได้เลย นี่ค่ะ บันไดข้างแบบนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ดีนะ เออ ก็คือเนี่ยค่ะขึ้นขึ้นไปได้เลยง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็เอออันนี้เป็นชุดแต่งนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆ ไม่ต้องกลัวจะหักเลยนะคะ ขออนุญาตให้ดูด้านในนิดนึงนะคะ โอ้ เบาะหนังพรีเมียมมากๆ เป็นสีดำตัดกับส้ม ปอมบอกแล้วมันสวยมันเท่มันดุนะคะ มาพร้อมกับจอ <coughs> ขอโทษค่ะ จอ แอล อี ดี นะคะ ซึ่ง สามารถสั่งงาน Ford Pass ได้ค่ะ Ford Pass เนี่ยก็สั่ง Start Stop รถผ่านมือถือได้นะคะ ก็คือปลดล็อกได้นะคะ แล้วก็สั่งล็อกรถได้ สามารถค้นหาตัวรถได้ทั่วโลกเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถที่จะโทรฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ อันนี้ระบบดีมากๆของ Ford ค่ะ ส่วนนี้ค่ะ นี่ก็คือ Victor เท่ๆเลยนะคะ ชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Victor ทั้งหมดนะคะ ที่ Ford ร่วมมือกัน แล้วก็มันทำได้ลงตัวมากๆเลยนะคะโอ้ roll bar แบบนี้เป็นเหล็กนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ อันนี้ติดเพิ่มไปในชุดแต่งนี้นะคะ ถ้าต้องการแบบนี้เลยเนี่ย เพราะสีมันจะเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ บอกผมได้เลยนะคะ จัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ นี่บันไดข้างเราไม่ต้องเหยียบล้อแล้วนะ ขึ้นบันไดข้างได้เลยค่ะ เจ๋งมากๆเลยนะคะ มาทางด้านนี้นะคะผมขออนุญาตให้ดูด้านหลังเต็มๆเลยค่ะอ่าโอ้โห ดูสิคะ อันนี้คือเป็นชุดแต่งและคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ ก็เป็นอักษรสีดำและก็ตัดกับสีส้มอย่างที่ปอมบอกคือรุ่นนี้มันเน้นดำเน้นตัดกันและสวยงามลงตัวที่สุดเลยนะคะ กันชนหลังมาพร้อมกับความแข็งแรงที่เราไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คือถ้าเราขับไปในที่แบบเหมือนกับมีรถอื่นนะ เราก็ไม่ต้องห่วงว่ารถเราจะโดนชนนะ เพราะมันแข็งแรงมากๆ แน่นอนค่ะ มารถคันนี้นะคะ มีกล้องหลังทำให้การถอยจอดของเราง่ายมากๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะมากับไฟไฟเบรกดวงที่สามด้วยค่ะ คันหลังก็เห็นว่าเราเบรกชัดเจนนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทำให้เรามั่นใจมากๆเลยนะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะ ปอมพามาดูชุดแต่งเต็มๆแบบนี้รถสีส้ม Orange is the new black คันนี้ใครต้องการแบบนี้เลยสีนี้เลยบอกปอมได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า ค่ะ หรือว่าจะมาพบกันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ฟอร์ดพระรามห้านะคะ ปอมรอทุกคนอยู่ที่นี่นะคะ อยากให้ทุกคนได้รถสวยๆคันนี้ไปในครอบครองนะคะ มีโปรโมชั่นจุกๆเลยหลังไมค์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ใดชอบนะคะท่านใดชอบแนวการแต่งแบบนี้แจ้งมาได้ สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะ